สวัสดีค่ะ วันนี้มินก็พามาเก็บลูกเนียงหมานนะคะ มินเอาลูกเนียงแก่ที่มินกินไม่ทันนะคะ เอามาเพาะไว้ ลองทำดูครั้งแรกนะคะ สำเร็จค่ะ จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอก เพราะว่าลูกอะไรก็ช่าง ถ้าเราเอามากลบทรายไว้มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะงอกออกมานะคะ แต่มินยังไม่เคยทำค่ะ อันนี้จะเป็นการทำครั้งแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็มินจะเก็บมาประมาณไม่เยอะค่ะ ก็คือเก็บมาแค่แบบพอดีที่เรากินนะคะ มิ้นฝังไว้เยอะอยู่นะ ประมาณหลายลูกอยู่ค่ะ อ่า พอเรียบร้อยแล้วมิ้นก็ฝังเก็บไว้เหมือนเดิม นะคะ แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วก็แกะเปลือกที่ดำๆอะค่ะ ออกที่เป็นเปลือกข้างนอกอะค่ะ เอาออกเหลือไว้เฉพาะเนื้อข้างในนะคะ ล้างทำความสะอาดทรายให้เรียบร้อย แค่นี้ค่ะ ต่อไปมินก็จะทำแกงส้มผักหนามใส่ปลากระป๋องนะคะ ก็มินจะใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอาพริกแกงไปผัด แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปผัดพร้อมกันนะคะ ผัดไปผัดมานะคะ ให้ ให้ได้ที่ให้หอมนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผักหนามลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้ากับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็เอาปลากระป๋องอะค่ะ ที่ เอาน้ำไปใส่ในปลากระป๋องค่ะ แล้วก็มาใส่นิดหน่อยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่เกลือช้อนหนึ่ง ชูรสช้อนหนึ่งค่ะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปนิดหน่อย แค่นั้นค่ะ แค่นั้นเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง อย่าไปเยอะมากนะคะ ค่ะ พอเดือดแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามแค่นี้ค่ะ แค่นี้เลย รสชาติก็จะเปรี้ยว เค็มกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ มินก็จะต้มน้ำปลาร้า อันนี้มินต้มปลาร้าตัวแล้วก็ผสมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ชูรสกับขมิ้นลงไปด้วยค่ะ แล้วก็ต้มไปแบบว่าให้นานนิดนึงนะ เพื่อที่ให้เนื้อปลาร้าร่อนออกค่ะ แล้วก็เอาตะแกรงมากรองนะคะ กรองเอาเฉพาะน้ำค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับมิ้นนะคะ สำหรับมิ้นเนี่ยก็คือแค่ใส่พริกป่นลงไปก็กินได้แล้ว แต่สำหรับคนอื่นถ้าเกิดว่าอยากใส่อะไรลงไปก็คือตามสบายได้เลย พริกแห้ง พริกขั่ว พริกอะไรก็ได้ ได้ทั้งหมดเลย ส่วนตัวชอบพริกป่นคั่วค่ะ ก็จะใส่ลงไปแค่นี้นะคะ แต่ว่าวันนี้มิ้นจะไม่ใส่ลงไปเพราะว่าถ้วยนี้เนี่ยมิ้นกินไม่หมดภายในวันนี้ มิ้นก็จะมา อ่า ตอนที่มิ้นคลุกข้าวเนี่ยมิ้นก็จะใส่พริกป่นลงไปทีหลังนะคะ จะไม่ใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้ เพราะว่าถ้าใส่ลงไปอ่ะ พอวันต่อมาเนี่ยมันจะไม่อร่อยละ ถ้ามันมีพริกป่นผสมลงไปในน้ำปลาร้าค่ะ ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กินข้าวกับแกงส้มผักหนามค่ะ ก็วิธีทำก็อยู่ต้นคลิปนะคะ ก็คือแกงส้มมินก็จะไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นนะคะ แบบจะเอาไปผัดก่อนค่ะ ผัดน้ำมันก่อนแล้วก็ค่อยใส่แบบใส่น้ำตามทีหลังนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีผักถั่วงอก ถั่วงอกดองค่ะ แล้วก็ลูกเนียงหมาน อันนี้มิ้นลองลองแบบว่าไปทำเองนะคะทำทำเองก็คือใส่ในแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ไปกลบทรายไว้อะค่ะ แล้วมันก็งอกขึ้นมาเป็นแบบนี้ อ่ะคนใต้เรียกว่าลูกเนียงหมานค่ะ แล้วก็มีผักบุ้งสด ส่วนน้ำพริกปลาร้าก็มีอ่ามินก็ต้มอยู่ต้นคลิปเหมือนกันนะคะ มีวิธีต้มอยู่ นี่เลย แต่ว่ามินไม่ได้ใส่พริกป่นนะคะ เพราะว่าจะเก็บไว้กิน สองสามวันค่ะ จะใส่พริกป่นทีหลัง กินข้าวกันเลย จะบอกแกงส้มนี่อร่อยมาก แกงส้มใส่ปลากระป๋องค่ะ แกงส้มเอ่อผักหนาม แม่เอามาให้ รอบนี้ต้นไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแม่ไปซื้อมา เดี๋ยวมินจะใช้แกงส้มขยำข้าวค่ะ นี่เลย กินแบบน้ำแฉะๆนิดนึง แล้วก็กินกับน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกปลาร้ารอบนี้ใส่ขมิ้นด้วยนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่น ใส่ทีหลัง ใส่ในใส่ถ้าเกิดใครกินแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ใครที่แบบว่ากินเลยอะเหมือนว่ากินหมด เรามั่นใจว่าเรากินหมด ก็คือใส่พริกป่นไปเลยนะคะ ใครเคยกินข้าวแบบหยำแบบนี้บ้าง เอาน้ำพริกกับน้ำแกงไปหยำค่ะ ไปหยำแล้วก็กินกินกับผักค่ะ กินกับ เดี๋ยวมิ้นจะลองกินลูกเนียงหมานดูนะว่ามันเป็นยังไงนะ มิ้นทำเอง เพราะว่าลูกเนียงที่มิ้นซื้อมามันแก่มากจนมิ้นกัดไม่ไหวอ่ะ มิ้นก็เลยต้องอมีคนแนะนำว่าลองไปทำดูนะคะ มันจะกรอบ เออ มันกรอบขึ้นจริงๆด้วยอ่ะ จริงมันกรอบ อืม จากลูกเนียงแก่นะคะ เอาไปทำลูกเนียงหมานอร่อยเลย อืมอืมอร่อย ถั่วงอกดองค่ะอืมลูกนี้แบบทีหลังต้องซื้อลูกเนียงแก่มาแล้วมาทำลูกเนียงหมาน คนชุมพรเรียก ลูกเนียงเพาะใช่ไหมคะ อร่อยมาก แกงส้มอันนี้ผักหนาม ใส่ไปเลย ร้อนมือมาก กรอบจริงอ่ะเอาไปเอาไปหมักทรายเอาไปกลบทรายอะค่ะ เลิศ ทีหลังต้องซื้อลูกเนียงแก่มาแล้วมาทำ อือหือ ฟังเสียง เปรี้ยวกลมกล่อมอร่อย เปรี้ยวน้ำมะขาม
ยังจะซดได้อีกนะของเผ็ดๆ มันไม่ได้เผ็ดมาก สีมันเข้มเพราะว่าน้ำปลากระป๋อง ร้อน ถั่วงอกดองนี่ซื้อมานะไม่ได้ทำเองแต่มันทำง่ายนะคะผัก ถั่วงอกดอง ลงไปในน้ำปลาร้า จะบอกว่าแกงส้มผักหนามเนี่ยคืออร่อยมากแกง ผักหนามเนี่ย ต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยแล้วก็ทำแกงส้มอร่อยค่ะสำหรับมิ้นนะ มิ้นขำบางคนดูคลิปมิ้นใช่ไหม คือมิ้นสอนวิธีทำน้ำพริกไว้อยู่ต้นคลิป เขาก็เม้นบอกว่าสอนวิธีทำน้ำพริกหน่อยทั้งๆที่มิ้นลงไว้ต้นคลิปเลยเขาอาจจะแบบเลื่อนหรือเปล่าเลื่อนแบบว่ามาดูแบบว่าตอนกินเลยอะไรเงี้ย อ่ะคนที่ดูก็ฝากไว้หน่อยนะคะใครที่อยากรู้วิธีทำน้ำพริกอะไรต่างๆนะคะ ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปเพราะว่าส่วนใหญ่มิ้นจะลงไว้ต้นคลิปค่ะ <laughs> มิ้นก็แบบอืม คอมเมนต์แบบ คือเขาคงไม่ได้ดูนั่นแหละ กรอบมากค่ะ เข้าหมดแล้ว วันนี้กินข้าวไวจัง จะซดอันนี้ก็กลัวสำลัก เปรี้ยว ใครชอบกินน้ำน้ำแกงส้มอ่ะ ส่วนตัวชอบนะ พวกต้มแปะซะหรือว่า แกงส้มหน่อไม้อะไรเงี้ยมินชอบชอบซดน้ำมัน อืม วันนี้จะทำคลิปใช่ไหมนึกไม่ออกเลยว่าจะ ทำเมนูอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย มินก็เลยแบบไปรื้อตู้เย็นทีเนี้ย รอบที่แล้วมินกินผักกูดใช่ไหมคะ มินก็ลืมไปว่าแม่เอาผักกูดกับผักหนามมาให้แล้วทีเนี้ยพอไปดูอีกทีนึงโอ้มันช้ำแบบใบมันช้ำหนักมากมินก็เลยตอนแรกอะมินอาจจะจมจะต้มจิ้มน้ำพริก แต่ดูจากสภาพของใบแล้วมันไม่น่าจะสวยอะเวลาเราต้มอะไรเงี้ยมินก็เลยเอาไปทำ แกงส้มตอนแรกมินจะทำผัด มะระใส่ไข่ค่ะมะระจีนอะ มินก็ซื้อมะระมาแล้ว สรุปไม่ได้ทำ อืม เปรี้ยวกลมกล่อมอร่อยมาก นี่ค่ะ หมดไปอีกหนึ่งมื้อนะคะ ก็วันนี้มินก็ อ่ามีลูกเนียงมาอ่าเขาเรียกอะไรลูกเนียงหมานมีคนอยากดูมินกินลูกเนียงนะคะก็ต่อไปนี้ก็อาจจะเป็นลูกเนียงหมานแทนละกันเนาะเพราะว่าลูกเนียงซาไม่ค่อยมีแล้วมินส่วนตัวชอบกินลูกเนียงที่แบบว่าไม่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่เกินไปค่ะแล้วก็บางคนถามว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าคนไม่เคยกินเลยตั้งแต่เกิดนะคะแล้วก็ลองมากินดูเนี่ยบางคนอาจจะจะแบบมันจะเฝื่อนลิ้นค่ะแต่มิ้นเนี่ยด้วยความที่เรากินมาตั้งแต่เด็กแบบตั้งแต่ตั้งแต่เด็กยันโตอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไม่มีความรู้สึกเฝื่อนหรือว่าฝาดแล้วอะค่ะ ก็จะมีความรู้สึกมันๆกรอบๆเหม็นๆ <laughs> ลูกเนียงอะมันก็เหมือนพวกตระกูลสตอนั่นแหละมันก็เป็นพวกตระกูลฝักๆอะเหมือนกัน นั่นแหละก็ ก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่บางคนนี่เข้ามาแบบดูมินทุกคลิปเลยมินดีใจมากๆนะคะมินก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ